มื้อนี้ จะพามาเบิงเพิ่นปลูกเห็ดฟางเด้อค่ะ
สามสิบเก้าองศานี่หดน้ำเมื่อกี้นี่
อ๋อ
แสดงว่าใช้ตัวจับด้วย
หดน้ำเมื่อกี้
มีตัวจับองศานะคะ
เออจับองศาจับอุณหภูมิ
ต้องมีตัวจับองศาจับอุณหภูมิว่าร้อนขนาดสามสิบเก้าจุดสามสิบสี่
เทอร์โมมิเตอร์
อืม
จุดสาม
เออแสดงว่า
สามสิบสี่
อืม
อันนี้เพิ่งห้อยเสื้อได้สามมือนี่นี่เอาเอาล้องเอาข้อเด้เข้ามามันด้วยนี่อุณหภูมิมันสิอยู่มันสิซ้ำกันกับในร่างกายมนุษย์เฮานี่แหละ
โอ โอ้ my god มันร้อนมาก
สามสิบแปดองศาถึงถึงสามถึงสี่สิบนะ
ไม่ได้เห็นไหมจะเริ่มขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้สามสิบหกจุดห้าแล้ว
ครับ
อ่ะค่ะมาเบิ่งรู้จ้ะเนี่ย
ฮอดฮอดฮอดสามแปดนี่คือปกติ
โอ้ยเบิ่งรู้น่ะใหญ่แค่น่ะ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
อันนี้ใหญ่ไปแบบ
นี่นี่กำลังจะเดินนี่เพิ่งเพิ่งเพิ่งห้อยใยไปช่วงนี้ ในระยะหามือเนี่ยคือปิดปิดตายเลยปิด
เห็นไหม แกก็โรยเหมือนกันกับเราเลยอุ้ย
อืม หมายถึง
เห็ดยังสะขึ้นน่ะ
อ๋อเห็ดโคนน้อยเห็ดโคนน้อย
เห็ดโคน เห็ดโคนเล็กนี่หมายถึงว่ามันเป็นมันเป็นผลพวงเฉยๆเป็นบ่
โอ้ มันเกิดก่อนเห็ดอันนี้ มันเป็นดัชนีชี้วัดว่าอาหารมันเพียงพอเนี่ยมันดอกอันนั่นขึ้น
โอ้ อืม
อันนี้คือโรงเห็ดฟางครับ
โรงเห็ด
ก็เป็นอันเห็ดฟางแบบโรงเรือนนะครับ ตัวนี้
ค่ะแบบโรงเรือนแบบมีเขามีโรงเรือนเดียวนี่
แบบนะ
แต่ว่าเขาก็เก็บเก็บเก็บได้จักรอบเอา
ควบคุมอุณหภูมิบ่น่าจะเอื้อนรอบ น่าจะเอื้อนว่า เดี๋ยวสิอธิบายความว่า
อืม
มันหมักอยู่บ่นั่นพุ่นสิบมื้อนี่นี่บ่อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวจังไปเบิ่งเนาะ
อ๋อจ้ะ
หมักอยู่พุ่นสิบมื้อหมักน้ำสิบมื้อเรามาหมักแห้งอยู่อีกสิบมื้อเป็นยี่สิบมื้อบัดนี้ยี่สิบมื้อเราเอามาเข้าโรงเรือน
อือฮึ
เข้าโรงเรือนนี่ นับจากมือห้อยเสื้อไป อีกห้ามื้อเพิ่งได้สามมื้ออีกสองมื้อมันสิมันสิถูกตัดใยแล้วนี่มันสิจับเม็ดแล้วก็ตัดใยเฮาเฮาตัดใยใยขาดใส่มันเกิดหันเลยดอกเห็ดมันสิเป็นนานผักอยู่นี่พื้ออย่างนี้นี่แหละ
อืม แสดงว่าตอนนี้คือยังบ่ตัดเป็นบ่หรือตัดแล้วใยยังเนาะ
ยังยังบ่ทันตัดยังอีกอยู่สองมื้อ
ตอนตัดใยนี่เฮาสิมีวิธีการจังไดตัดใยมัน
ให้มันอันมันจะออกอันขนไก่น้อยขาวๆพ่นอยู่นี่
เออจ้ะ
แล้วเฮาก็เอาอันถังสีดน้ำธรรมดาเฮาเอาถังอันสเปรย์
สเปรย์ฉีดทั่วไป
บ่บ่สเปรย์อันติดหลังที่เขาเจ้าใส่ฉีดยานะ
อ๋อฉีดฮอร์โมน
ครับปั๊บปั๊บปั๊บไฟๆแล้วมาตัดใยให้มันขาดขาดขาด
อะค่ะ
พอขาดหมดแล้วมันก็จะเกิดดอกตรงนั้นเลย
อืม
นะครับคุณน่ะมันห่อนออกมา
อุณหภูมิน่าจะประมาณ โอ้ยตอนนี้สามสิบเก้าจุดสามแล้วค่ะ
นั่นสามสามสิบแปดนี่แหละถึงสี่สิบนี่คืออุณหภูมิปกติ
อืม
บังคับให้มันเกิดนอกฤดู คือข้างนอกเฮามันเดี๋ยวห่อนจังน้อยนี่เฮาก็เอาสปริงเกอร์ไป
ปกติคันเฮาบ่เคยเฮ็ดเฮาก็สิบอกว่า เพราะอะไรเห็ดเราถึงไม่ออก มันฮ้อนโพดบ่จังซี่นะความคิดของเฮาแม่นบ่เฮาบ่มีความรู้แม่นบ่คะ
โอ้ ครับคันเฮาบ่ใส่ตัวนี้เฮาเอาความรู้สึกเฮาก็ได้เข้าไป
อืม
มันร้อนเกินเฮาเฮาฮู้ฮู้อยู่ดอก
อืม
คันแม่นอันบ่มีอันนี้ก็นี่แล้วเฮ็ดจิตแล้วเบิ่งโอ้นี่ความร้อนของคนซ้ำนี่ตัวนี่ว่ามันเข้าไปเบิ่ง
โอ้ ค่ะ อันนี้คือเชื้อราดีเด้อค่ะเด้อเชื้อราอันนี้นะคือเชื้อราที่ทำให้เกิดเห็ดได้เนาะ
เพื่อรากขาว ครับรากขาวรากดี
นี่นี่ แล้วเชื้อราข้างล่างนี่มันมันมีความสามารถให้เฮ็ดให้เกิดเป็นเห็ดได้บ่คะ
เกิดแต่บ่ดี มันจะอมน้ำมากเลย
อ๋อ แล้วมันจะไม่น่ากิน
แม่นมันจะ
อืม
คำมันอมน้ำมันจะเป็นเหลืองๆอ่ะนะบ่ดีบ่ดีเพราะต้องสม่ำเสมอต้องเฮ็ดพุ่น
อืม ค่ะ อือฮึ
เรา